สวัสดีครับ ผม Mr. Mook มาสเตอร์ไมล์โฮมดีไซน์นะครับ วันนี้ ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันที่ 10 ของการทำรั้วบ้านของคุณสิทธิชัยนะครับ เราก็ยังอยู่ในขั้นตอนเทฐานรากอยู่นะครับ ยังอยู่ในขั้นตอนเดิมนะครับ แต่เราก็ได้เท ฐานรากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ วันนี้ ครับเป็นวันที่ 10 แล้วนะครับ เมื่อวานเราหยุดกันนะครับ วันที่ 1นะครับ ไปซื้อหวยกันนะครับ ไปซื้อหวยเลยคนงานหยุด กันนะครับ เลยก็วันนี้มาเทฐานจนเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตามภาพนะครับ จนไปสุดริมแม่น้ำ ตาปีนะครับ หลังจากขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะหาระดับ เทเสาตอหม้อนะครับ ของทุก ฐานนะครับ เพื่อมารองรับคานนะครับ จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะฮะ มาดูในขั้นตอนต่อไป ในวันถัดไปนะครับ ผมจะนำมาเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ ขอขอบพระคุณมากนะครับ ผม Mr. Mook มาสเตอร์ไมล์ รายงาน จากไซต์งานก่อสร้างรั้ว บ้านคุณสิทธิชัย ขอขอบพระคุณมากครับ ที่ติดตามชมขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ